เมื่อวานเนี่ย Toilet Tower Defense ได้มีอัปเดตในส่วนของ 4th July นะครับ หรือก็คือวัน Independence Day ก็คือวันชาติอเมริกานะครับ จริงๆ ต้องเรียกว่าทุก map แทบจะมีอัปเดตกันหมดไม่ว่าจะเป็น Grow a Garden ก็ตามนะฮะ ซึ่งสำหรับอัปเดตนี้เนี่ยจะเป็นมินิอัปเดตหมายความว่าเป็นอัปเดตเล็กๆ แล้วก็คืนนี้จะมีอัปเดตอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็สำหรับการอัปเดตย่อยในครั้งนี้เนี่ยจะมีตัวละครใหม่มา 2 ตัวละครเป็นตัวละครที่ไม่ได้โหดขนาดนั้นเนาะ อ่ะนี่อีก 14 ชั่วโมง 30 นาทีหลังจากที่พี่อัดคลิปนะครับ ก็จะมีอัปเดตก็คืนนี้แหละ แต่ว่าคืนนี้พี่ไม่น่าได้เล่นนะฮะ คืนนี้จะไปอยู่กับ map All Star Tower Defense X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  <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวตัวละครใหม่ที่มาในเทศกาลล่าสุดละกันนะครับ ของ Independence Day เนาะก็คือเจ้า Titan Freedom Speakerman นะครับสำหรับตัวละครนี้เนี่ยมันเป็นแค่ splash นะ แล้วก็ DPS แค่145,000 เอาจริงน้องอาจจะไม่ได้เก่งด้วยก็ได้นะฮะ เมื่อเทียบกับอย่างเช่นเลเวียธานที่เป็นตัวฟรี หาง่ายกว่าและมี DPS damage ต่อวิเนี่ยสูงกว่าด้วยถึง 220,000 เลย ในขณะที่ตัวนี้ 150,000 นะครับ รวมถึงไอตัวเลเวียธานเนี่ยแม่ง slow ได้ด้วย ตัวนี้ทำไม่ได้นะ เพราะงั้นก็จำใจยอมรับซะว่าไอตัวนี้น่าจะก่ำกว่า แต่ประเด็นคือถ้ามันก่ำในแบบที่ใช้เงินน้อยกว่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวต้นเกมประโยชน์คนละอย่างกันเนาะ เอ๊จัดทีมไงดีวะ เดี๋ยวเอาเป็นเหมือนเดิมก่อน DJ TV Man แล้วก็ Chief Cogman ไหมแต่ว่าเอาสว่านไปดีกว่าไหมตัวนี้มันระยะ64เอง เอ๊แล้วก็ splash ก็ไม่กว้างด้วย เอาสว่านไปแล้วกัน สว่านน่าจะ work กว่ามั้งนะ แต่ว่าตานี้เนี่ยพี่น่าจะเล่นแบบ auto skip ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้แบบเอาไปไกลสุดเนาะ เพราะตัวละครนี้ไม่ค่อยได้น่าสนใจ มันเป็นตัวต้นเกมซะมากกว่า พี่ว่านะ เงินมันดูไม่ได้ใช้เยอะ อ่ะพาร์มาไป 1 ตัว แล้วก็ Foreign Clockman อีกตัวหนึ่งเป็น Electric แล้วกันนะ ช่วงนี้พี่ติด Electric มาก แม่ง stun บ่อยกว่าตัวอื่นเว้ย Electric TV Man ประมาณนี้ เอ๊ไอ้ Summer Juggernaut นี่มันโดน buff เอ้ย โดน nerf DPS ยังวะ จาก 2 ล้าน <laughs> น่าจะยังไม่โดนนะ เดี๋ยวไว้ค่อยไปลองแล้วกันเนาะ ไป เดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลาเราไปลงกันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ เย็นนี้อย่าลืมมาดูพี่เล่น All Star Tower Defense X นะครับ ถ้าไม่โดนบิดนะ บิดคือ map บิดอะแบบมันเปิด2ทุ่มเว้ย เอ้ย เปิด1ทุ่มเว้ย ถ้าโดนบิดก็กลายเป็น Grow a Garden แทนนะทุกคน <laughs> อ่ะเหมือนเดิมนะครับ ก่อนไปเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และขอฝากร้านค้า Bew PaKorn ไว้ด้วยนะครับ Bew PaKorn ช็อปร้านซื้อขายตัวละครสินค้า Roblox ราคาถูก ล่าสุดมี map SpongeBob แล้วนะ มีตัวละคร tier S ราคาถูกให้เลือกซื้อมากมาย และนอกจาก map SpongeBob นะครับก็ยังมี map อื่นอีกด้วย อย่างเช่น map Fisch เองก็มีบริการต่างๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้า หรือจะเป็นการรับฟาร์มเบ็ดต่างๆนะครับเรียกได้ว่ามีบริการแบบครบถ้วนเลยและยังมีบริการรับเติม Robux Robux แท้ปลอดภัย 100%แถมถูกกว่าเติมเองด้วยนะ สินค้าและบริการมีให้เลือกซื้อเยอะขนาดนี้ ถ้าสนใจก็อย่าลืมนึกถึงร้านค้า Bew PaKorn นะครับ อื้อหือตัวละครมาแบบเป็นอเมริกา นี่มันเหมือนออลไมท์เลยหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยสำหรับตัวละครนี้นะครับ ใช้เงินในการลง 1,000 นะครับ ดีไซน์ก็ เหมือนเก๊ๆกังๆว่ะพี่ไม่ชอบตัวแบบมัน 3D โมเดลอะเนาะแต่ก็ถือว่าเป็น ดูดีละมั้งมั้งนะมั้งนะเลเวล1นะครับมีการป้องกัน stun ถึง 15 ทีเลยก็ไม่แย่นะไม่แย่ไม่แย่ แล้วก็ damage 6,500 นะครับระยะ 52 Explosion Radius Splash เนี่ย 16 แล้วก็ cooldown 0.65 2,000 ขึ้นเลเวล2นะครับเลเวล2 damage 13,000 ระยะ 56 แล้วก็ cooldown 0.65 3,500 ขึ้นเลเวล3เลเวล3 damage 20,000 ระยะ 60 นะครับ cooldown 0.5 6,000 ขึ้นเลเวล4เลเวล4เนี่ย damage 27,000 ระยะ 64 นะครับ cooldown 0.46 เอ้ย 45 แล้วใช้เงิน 9,000 ขึ้นเลเวล5นะครับ เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้พี่กด 2 ทีว่ะ เอาใหม่ดิ เอาใหม่ เมื่อกี้เราถึงเลเวล5เนาะ แม่งขึ้นมา 6 เลย งงเลย กด up ไปก่อน กด up ใหม่ เอ้ยแต่พื้นที่ในการวางนี่น้อยเนี่ย วางต่อกันแบบนี้เลย ก็ตัวมันหุ่น slim ซะขนาดนี้ ผอมเพรียวเหลือเกิน กด up ไป 3 4 เมื่อกี้เลยนะ ไปที่ 5 ใช่ไหมอ่ะ 9,000 ขึ้นเลเวล5เลเวล5 damage 40,000 ระยะ 64 cooldown 0.4 และใช้ 13,000 นะครับในการขึ้นเลเวล6 เอาจริงก็ใช้น้อยนะ เลเวล6 damage 58,000 ระยะ 64 Explosion Radius 16 แล้วก็ cooldown 0.4 นะครับ ถ้าหนึ่งในข้อดีตัวละครนี้น่าจะเป็นเรื่องของ damage เป็นวงเดียวอ๋อต้องบอกว่าข้อดีมันก็จริงๆก็ไม่ได้แย่นะ วงเดียวคือมันไม่ต้องไปนั่งหานะครับว่า DPS ที่มันออกมาส่วนนี้เท่าไหร่ส่วนนี้เท่าไหร่เนาะมันก็ damage pure ๆไปเลย แล้วก็ใช้เงินจริงๆอ่ะรวมๆมันแค่ 30,000 กว่าเองมั้งเท่าที่นับมาเมื่อกี้นะครับ ส่วนพื้นที่ในการวางตัวละครเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากแต่ก็เยอะกว่าตัวละครที่มาในยุคหลังๆเนาะอย่างตัวละครอย่างเช่นพวกคราเคนหรือเลเวียธานที่ผ่านมาของซัมเมอร์เนี่ยมันก็อาจจะใช้พื้นที่น้อยกว่า แต่ตัวนั้นใช้เงินเยอะกว่านะ อ่ะทีนี้ก็วางตัว buff ไปก่อนเลย ตัวนี้เนี่ยพี่ว่าน่าจะสามารถไปได้ถึงน่าจะ 120 130 wave เลย ถ้าแบบไม่ auto นะครับ อ่ะพอได้ buff ปุ๊บ damage เป็น 72,500 ระยะ 76.8 cooldown 0.301 DPS damage ต่อวิเนี่ยก็ 24863.7879 ประมาณนี้นะครับ เอาจริงเชื่อไหมเดี๋ยวจะมีคนถามพี่ว่าตัวละครนี้เก่งกว่าไฮเปอร์ไหมพี่ คือส่วนมากเนี่ยหลายคนชอบมานั่งถามว่ามันเก่งกว่าไฮเปอร์ไหม ทุกคนคงแบบอาจจะชอบไฮเปอร์อยู่ไง ตัวนี้เก่งกว่าไฮเปอร์ครับ เก่งกว่าแบบแน่นอนเลย แต่ถ้าสมมติไอ้ตัว godly เมื่อวานที่เรารีวิวอะ Titan Grill TV Man ตัวนั้นกากกว่าไฮเปอร์นะ ไฮเปอร์ดีกว่า ส่วนตัวนี้เนี่ยใช้เงินทั้งหมดนะครับ 35,500 แปลว่าตัวละครเนี้ยเป็นตัวละครประเภทต้นเกมนะครับ ก็คำว่าต้นเกมหมายความว่า late game มันกากอยู่แล้ว มันตีเบาอะไรประมาณนี้แหละ wave ที่ 21 นะครับ ตอนนี้เนี่ยพี่ยังไม่ได้วางเช่น Plasma Titan Cameraman ที่เอามา slow มาผลัก หรือจะเป็น Electric TV Man ที่เอามา stun เนาะ เอาง่ายๆยังไม่วางตัวละครที่เป็นสถานะ แต่ว่าความสามารถตัวนี้เองเนี่ย ค่อนข้างจะบอกว่าค่อนข้างดีไหม คือมันก็เป็นตัวละครธรรมดา แต่ว่ามันด้วยความที่เราใช้เงินในการวางมันน้อยอะ damage มันก็เลยรีดได้เร็วเนาะ ถ้าสมมติใครเป็นสายฟาร์มเลเวล rank end late เนี่ยแล้วไม่มีตัวละครตัวนี้ยังพอใช้ได้อยู่ แต่จริงๆไม่แนะนำว่ะ มันแพงเว้ย ถ้าไปหาซื้อเองราคามันตอนที่พี่ดูอ่ะมันประมาณ 40,000 gem ไม่รู้ว่าตอนนี้เหลือกี่หมื่น gem แล้วเนาะ ถ้ามันเหลือแบบไม่ถึง 5,000แหละหรือไม่ถึงหมื่นอ่ะ อันนี้น่าจะซื้อมาใช้ได้ แต่ซื้อตัวอื่นดีกว่า <laughs> เออซื้อตัวอื่นดีกว่าเยอะเลย อ่ะ แล้วรวมๆนะครับ ก็ใช้อยู่ประมาณ 98 wave ในการลง 24 ตัว ก็คือเราสามารถ AFK ได้แล้ว ก็ถือว่าเร็วนะฮะ เร็วเร็วแบบเร็วพอสมควรเลย เมื่อเทียบกับหลาย ๆ ตัวละครเนาะ ก็นั่นแหละครับ ถูกจัดว่าเป็นตัวต้นเกมนั่นแหละ ทีนี้เดี๋ยวมาดูละกันว่าจะไปได้สักเท่าไหร่เนาะ โดยที่หลัก ๆ เนี่ย พี่จะ auto skip ทีละ 10 wave นะครับ ก็คือเนี่ย101ถึง110 แล้วค่อยหยุดประมาณนี้ วนไปวนมาเรื่อยๆ แล้วมาดูกันนะครับว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนเนาะ อ่ะ ตอนนี้ก็ auto มาถึง wave 120 แล้ว หยุดไปก่อนนะครับ นี่จริงๆ เอฟเฟกต์มันเหมือนนี่เลยว่ะท่าของโกโจอ่ะไอ อากากับไออาโออ่ะที่เป็นสีแดงกับสีเงินสีครามใช่ไหม ถือว่าใกล้เคียงอยู่นะ แล้วดูดิ เคลียร์ wave เร็วนะเว้ยทำเป็นเล่นไป อาจจะไปได้ถึง 130 จริงๆนะเนี่ยตัวเนี้ย แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าไม่มีตัวละคร slow ช่วยผลักหรือ stun เนี่ยก็คงมาไม่ได้หรอก เอ้ยชิบหายแล้วตรงนี้เริ่มหลุดว่ะ <laughs> อันนี้พี่ขอถูกจัดเป็นตัวละครสายฟรีไปแล้วกันนะ เพราะว่ามันแค่ยืนเฉยๆอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ในล็อบบี้ในเกมอ่ะ1ชั่วโมงก็ได้กล่องมาเปิดฟรีแล้วอ่ะมันเหมือนตัวทั่วไปเนาะที่เราไม่ต้องเล่นด้วยซ้ำไปตัวเนี้ย แต่ก็นั่นแหละครับ rate มันแค่1%ก็ช้าเนาะช้าพอสมควร ดูดิจะเคลียร์แอตโตได้เปล่า แต่พี่ว่าเคลียร์ได้เว้ย damage มันวางตันหมดแล้วไง ปุ๊บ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 เออ เร็วอยู่ เร็วอยู่นะ แป๊บเดียวละแป๊บเดียวใกล้แตกแล้ว รวดเร็วทันใจ เร้าใจ เรียบร้อยนะครับแอสโตแตก ก็เดี๋ยวทีนี้เคลียร์ตรงนี้เสร็จพี่จะทำการ skip จาก wave 121 ไป 130 เลย นี่ทำไปเล่นไป ก็คือสามารถ skip 121 มาถึง 130 แล้วค่อยแบบเคลียร์ทีเดียวยังได้อยู่นะ ยังพอได้อยู่แต่ว่า damage เริ่มไม่ไหวแล้ว เพราะว่าสุดท้ายแล้วตัวละครนี้นะครับ DPS มันก็ไม่เยอะอยู่ดีเนาะนี่เลยปาดก่อนปาดปึ๊บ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 เคลียร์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  ถ้าสมมติกดจาก 130 ไป 140 อันนี้น่าจะไม่รอด เดี๋ยวลองดูดีกว่า แต่ขอเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อนเคลียร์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  สรุปก็คือถ้าเล่นแบบเรื่อยๆนะครับ ทีมเนี้ยพี่ว่าน่าจะเกิน 140 แต่ว่า ถ้าเล่นแบบ auto skip แบบพี่เนี่ยก็จบอยู่ที่ 130อะเนาะส่วนตัวตัวละครไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับ เป็นต้นเกมระดับหนึ่งเนาะถ้าคิดเห็นไงก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับ ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมมาดูไลฟ์เย็นนี้นะครับ บ๊ายบาย